สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High Tech Microsystem ครับ มานำเสนอตัวกล้องบันทึกแบบติดกระจกมองหลังนะครับ เป็นกล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับ นี่ครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีมงานช่างได้ติดตั้งเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรถ Porsche Cayenne นะครับ นี่ให้ดูตัวจริงกันเลยนะครับ ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ อธิบายการใช้งานให้ดูว่าการใช้งานฟังก์ชันต่างๆของเขาเป็นแบบไหนนะครับ ค่อนข้างชัดมากเลยนะครับ กล้องด้านหน้ามุมกล้องก็สามารถปรับได้ ตัวนี้จะเป็นเลน เลนจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับอย่างนี้ได้ด้วยมือนะครับ หรือว่าเราจะมาแตะที่หน้าจอแล้วก็ปรับมุมกล้องขึ้นลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเราจะเซตให้เห็นฝาโปร่งแบบนี้ อย่างนี้คือกล้อง record อยู่เห็นไหมครับ record ด้วยนะครับ กลายเป็นกล้องถอยได้ได้ด้วยนะครับทำเป็นกล้องถอยหลังได้ด้วย เพราะว่า Cayenne คันนี้เขาไม่มีกล้องถอยมานะครับ ก็เลยเลือกกล้องบันทึกแบบเป็นกล้องถอยหลังในตัวนะครับ เป็นกล้องยี่ห้อ Mio อาร์ ห้าแปดศูนย์ ดี นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูตอนนี้สมมุติเราสตาร์ทรถและเราต้องการถอยหลังนะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ R ถอยหลัง นี่ครับ จะเป็นกล้องถอยเลยนะครับ พร้อมเส้นกะระยะด้วยนะครับ เส้นเราก็ปรับได้ด้วยปรับนี่เล็กกลางใหญ่นะครับ ให้เท่ากับขนาดรถเราอ่าอืมเข้ามาเกียร์ D ก็ปกตินะครับ หรือเราจะพักหน้าจอก็พักได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มบอกสถานะนะครับ ปุ่มกลางจะเป็นปุ่มพักหน้าจอนะครับ แบบนี้ก็กลายเป็นกระจกธรรมดาเลยนะครับ กระจกตัดแสงธรรมดา แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ที่ผมชี้อยู่ เดี๋ยวช่องนี้จะเป็นช่องใส่ เอส ดี card นะครับถ้ากดอีกทีก็เป็นการเปิดเครื่อง อ่า อันนี้ก็พักหน้าจอ ลองพักหน้าจออยู่นะครับ สมมุติเราขับรถแล้วใช้รถ แล้วเราถอยหลัง กลายเป็นกล้องถอยเด้งขึ้นมาแบบนี้ อ่า ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูว่าตำแหน่งกล้องด้านหลังเนี่ย เราติดตั้งตรงตำแหน่งไหน เดี๋ยวให้ดูกล้องด้านหน้าก่อน นี่จะเป็นขายึดกระจกนะครับ Cayenne คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบขาสายรัดนะครับ ของเราจะมีทั้งกาว สาม เอ็ม แปะก็ได้ หรือจะเป็นขาสายรัดแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน นี่มุมกว้างนะ อืม ค่อนข้างสวยเลยเข้ากับตัวรถมาก นี่ตำแหน่งกล้องหลังที่เราติด หน้าตากล้องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ไว้นอกรถได้เลยตัวกล้องตัวนี้ เพราะว่าเราจะทำเป็นกล้องถอยได้นะครับ ทนแดดทนฝนด้วยนะครับ นี่โอเคไปดูด้านหน้าอีกที มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เราจะเห็นเลนส์ เห็นไหมครับ เป็นขายึด สายยางรัดนะครับ ติดกับกระจกนะครับ แน่น แน่นมาก โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน High-Tech Microsystem ได้ครับ สำหรับตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ หน้าหลัง แล้วก็สามารถทำเป็นกล้องถอยได้ด้วยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ